안녕하세요.
สวัสดีครับ
저는 이름 얘기는 김인옥입니다.
ผมชื่อคิมมินนกนะครับ
좀 전에 설교했던 분 와이프입니다.
ก็คนที่อธิบายพระคำเมื่อกี้เป็นสามีของข้าพเจ้านะครับ
제가 요즘에 최근에 들었던 성경에 대한 이해에 대해서 하나만 말씀드릴게요.
ก็ตอนที่ฟังนะครับก็จะเตรียมพระคำนั้นจะแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ
우리 인간의 존재의 이유가 뭔지 아세요?
ก็ปัญหาสำหรับคนที่อยู่ในโลกใบนี้คืออะไรนะครับ
뭘로 아세요? 인간의 존재. 우리가 존재하는 이유? 가장 큰 이유?
ก็ปัญหาที่ให้เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะครับปัญหานั้นคืออะไรนะครับเหตุผลนั้น
그냥 아무거나 얘기해도 돼요. 아무거나 그냥 편하 게.
โอเค เราสามารถพูดได้นะครับ
뭐.
คือขณะ
<laughs> 응?
불신자들에게
불신자들에게 전도하기 위해서, 그러면 이제 그거를 다른 말로 하면 하나님을 기쁘게 하기 위해서 우리가 존재한다고 생각하시는 거죠.
ก็สิ่งที่เหตุผลที่เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะครับคือเหตุผลเดียวนะครับการที่ทำให้พระเจ้าชื่นชมยินดีได้นะครับคือหาคนที่หลงหายนั้นให้กลับมาหาพระองค์
맞는 말인데, 맞는 말인데, is that right? 근데 그 전에 더 중요한 게 있어요. 그거 전에.
ก็เป็นคำสำคัญเหมือนกันนะครับก่อนที่พูดเมื่อกี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
우리가 존재하는 가장 큰 이유는
ก็เหตุผลที่เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะครับ
하나님을 기뻐하는 것.
คือการที่เราคือความชื่นชมยินดีกับพระเจ้า
하나님을 기쁘게 하는 것과
ก็การที่เราได้ความชื่นชมยินดีของพระเจ้านะครับ
하나님을 기뻐하는 것은 달라요.
แต่ว่าความชื่นชมยินดีของพระเจ้าอาจจะแตกต่างจากเรานะครับ
근데 가장 중요한 건 우리가 하나님이 너무 좋고 기쁘면
ก็การที่เราใช้ชีวิตเพื่อให้พระองค์ได้รับความชื่นชมยินดีนะครับ
내가 그분을 사랑하고 너무 좋기 때문에
เพราะว่าพระองค์นะครับคือเต็มด้วยความรักนะครับ
자연스럽게 그분의 일을 하는 거죠. 그분이 기뻐할 일을. 내가 하나님이 존재가 너무 기쁘면 자연스럽게 naturally we can do what he wants.
ก็ถ้าเราความชื่นชมยินดีของพระเจ้านะครับคือเมื่อเราได้รับความชื่นชมยินดีของพระเจ้านะครับเราจะใช้ชีวิตในโลกใบนี้คือไปอย่างดีนะครับ
그래서 즐겨야 되는 거예요.
นี่เป็นเรื่องที่ชื่นชมยินดีเลยครับ
얼마나 기뻐. 하나님이 우리 아버지니까.
ก็ไม่มีสิ่งไหนที่น่าชื่นชมยินดีมากกว่าที่เรามีพระเจ้าที่เป็นพ่อของเรา
이제 이게 좀 쉽게 얘기하면 봐봐요.
자녀가 있어요?
ก็ถ้าพูดง่ายๆนะครับ
자녀가 내가 엄마 아빠여서 너무 좋대.
เมื่อเรามีลูกนะครับลูกนะครับเขาจะมองมาพ่อแม่นะครับคือเขามีความ คือเขามีความ คือเขาดีใจนะครับเมื่อมองพ่อแม่นะครับ
그러면 자녀를 보는 부모는 기쁠 거 아니에요. 자녀가 내가 엄마라 너무 좋다고 막 그러면 자녀를 보는 엄마가 기쁘잖아요.
แล้วก็เมื่อคนพ่อคนแม่นะครับเมื่อเขามองไปลูกของเขาเขาก็ยิ่งชื่นชมยินดีเหมือนกัน
근데 자녀가
แต่ว่าลูกๆนะครับ
엄마 아빠가 기쁜 거가 아니라
คือเขาไม่ใช่ ความชื่นชมยินดีของแม่เท่านั้นนะพ่อแม่เท่านั้น
그냥 엄 마 아빠를 기쁘게 하기 위해서
เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อให้แต่ลูกนะครับเพื่อให้พ่อแม่ได้รับความชื่นชมยินดีนะ
막 열심히만 해.
คือเขาพยายามทำมาก
막 진이 빠져. 진이 빠져. Tired. 너무 힘들 때까지 막 열심히 해. 엄 마를 기쁘 게 하기 위해 서.
เขาพยายามจนหมดแรงเลยนะครับ
그러면 부모가
แต่ว่าสำหรับพ่อแม่นะครับ
그런 자녀를 보면
เมื่อเขามองไปลูกๆนะครับ
기쁘겠냐고요.
คือเขา
기뻐?
ก็อยากทำว่าเขายังมีความยินดีชื่นชมยินดีหรือเปล่า
부모가 마음이 아프지. 자녀가 너무 열심히 날 이렇게 막 기쁘게 해주려고 막 힘들면.
แต่ว่าถ้า คนแม่นะครับ
<laughs> 자녀가 열심히 나를 기쁘게 하려고 막 열심히 노력하면
ถ้าเพื่อให้พ่อแม่ได้ความชื่นชมยินดีนะครับถ้าลูกนั้นพยายามมากเกินไปนะครับ
부모가
คนพ่อแม่ คนพ่อคนแม่นะครับ
마음이 아플 것 같아요.
เมื่อเขาเห็นการพยายามของลูกเกินไปนะครับพ่อแม่ก็จะมีความเศร้าใจนะครับ
그러니까 우리가 하나님한테 받은 은혜를
ก็เหมือนพระองค์มองมาเรานะครับ
감사하고 누리면
คือเขาถ้าเราใช้ชีวิตโดยการขอบคุณ ชื่นชมยินดี
그 사람의 속사람의 크기만큼
แล้วก็ใช้ชีวิตตามมนุษย์ภายในของเรานะครับ
자연스럽게 이렇게 흘려가는 거예요. 다른 사람한테.
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ ตามธรรมชาติที่พระองค์สร้างได้ อย่างง่ายนะครับ
그러 니까 너무 억지로
แต่ถ้าเราพยายามมากเกินไปนะครับ
막 노력하지 않았으면 좋겠어요.
ก็มันอยากเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้ชีวิตมากเกินไปนะครับเพื่อให้พระองค์ชื่นชมยินดี
우리가 성장하면
ถ้าเรายิ่งเติบโตนะครับ
자연스럽게 하나님이 좋아하시는 일을 할 수 있게 되는 거예요.
ถ้าเรายิ่งเติบโตนะครับเราสามารถใช้ชีวิตตามสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำนะครับได้อย่างง่ายนะครับ
그러니까 주님 안에서
แล้วก็ในพระองค์นะครับ
누리세요.
เพราะนั้นในพระองค์นะครับเราต้องชื่นชมยินดี
저도
สำหรับดิฉันนะครับ
예, 처음에 하나님을 믿고
ตอนแรกที่รับเชื่อนะครับ
너무 감사하잖아요.
ก็เป็นสิ่งที่น่า ขอบคุณมากนะครับ
그래서 열심히 막 뭘 했어. 열심히 사람도 돕고.
ตอนนั้นนะครับพยายามมากครับเป็นคนที่พยายามมาก
그렇게, 아니, 그것도 중요한데
แล้วก็สิ่งที่อยากทำให้ดีนั้น สิ่งสำคัญที่ทำไมพยายามนั้นนะครับ
그러다 어느 날 깨달았어요.
แต่ว่ามันมีวันนั้นก็เริ่มเข้าใจ
내가 지치고, 내가 지쳐, 힘들어, tired.
เวลาที่เหมือนดิฉันเหนื่อยนะครับ
그러면은 하나님이 나를 보고 기쁘실까?
แล้วก็ลองคิดว่าถ้าพระเจ้ามองมาฉันในสภาพที่เหนื่อยนั้นพระองค์ยังดีใจอยู่หรือเปล่า
불쌍할 것 같아요.
แต่ว่าความจริงนะครับพระองค์เศร้าใจมาก
그래서 생각을 바꾸고
เพราะฉะนั้นอยากให้เราเปลี่ยนความคิดนะครับ
그냥 하나님이 계신 걸
ก็เพื่อให้พระองค์นะครับ
그냥 기뻐하는 것.
คือเราเค้นใช้ชีวิตให้ชื่นชมยินดี
거기에 좀 더 집중을 했더니
ถ้าสิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่อเราพยายามทำมาเกินไปนะครับ
마음이 편해지고
เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อทำสิ่งเหล่านั้นนะครับเราต้องทำใจให้สบาย
인생이 더 즐거워요.
เพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของเราที่อยู่ในพระองค์นะครับก็จะง่าย รับง่ายขึ้น
그래서 여러분도
เช่นด้วยกันนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
즐기고 누리세요.
ก็อยากให้เราใช้ชีวิตรับง่ายแล้วสบายสบายนะครับ
그리고 진짜 누리면
ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างนั้นนะครับ
자연스럽게 성장해요.
เพราะฉะนั้นเราก็จะเติบโตโดยอัตโนมัตินะครับ
억지로 힘을 빡 주고
แต่ถ้าเราพยายามมากเกินไป
열심히 하는 거
เรายิ่งพยายามเกินความสามารถของเรานะครับ
단기간에는 괜찮아요.
ในช่วงสั้นๆไม่เป็นไรนะครับ
근데 오래 못해요.
แต่ถ้าเราใช้เวลานานนะครับคือเรามันไปไม่ได้
우리가 인생이 길잖아요.
เรามองชีวิตของเรานะครับมันเป็นเส้นที่ยาวมาก
신앙생활도
ทางชีวิตในความเชื่อของเรา
직장생활도
ทางชีวิตที่ในการทำงานของเรา
아이를 키우는 것도
แล้วก็การเลี้ยงลูกของเรา
사업도
แล้วก็ธุรกิจของเรา
힘을 줘서 열심히 할 때가 있고
แล้วก็ในสิ่งเหล่านั้นเราก็ใช้ แรงมากในการพยายามทำมาแล้ว
어느 순간이 지나면
แล้วก็มีช่วงนั้นที่เราผ่านไปนะครับ
좀 힘을 빼야 될 때가 있어요.
คือมีช่วงที่เราต้องลดความพยายามของเราด้วย
근데 이건 있어요.
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ
힘을 줄 때는 좀 열심히 처음에는 힘을 줘야 돼요.
แต่ว่าสำหรับการเริ่มต้นครั้งแรกนะครับเราต้องใช้ทางพลังทางความพยายามของเรา
그래야 이제 거기 몰입감이 생겨서 조금 안정이 될 수 있거든요. 실력이 늘으려면 처음엔 힘을 좀 줘야 돼요. 열 심히.
แต่ถ้าเมื่อเราพยายามทำไปนะครับความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นหลังจากนั้น การพยายามของเรานะครับเราก็ไม่ต้องทำเมื่อครั้งแรกแล้ว
근데 이제 그거 지나고 나면 조금 이렇게
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาผ่านไปนะครับเราก็จะเริ่มมีความสามารถแล้วการใช้ชีวิตของเราก็จะราบรื่นง่าย
느 슨하게. 왜냐면은 제가 처음에 사업을 할 때
ก็เช่นด้วยกันนะครับตอนที่ดิฉันทำธุรกิจครั้งแรกนะครับ
한 4, 5년은 열심히 했어요.
ประมาณช่วง 4-5 ปีนะครับพยายามมาก
아침에 7시부터
ก็ตึงตอนเช้า 7 โมงมา
저녁에 막 11시, 12시까지 일했 어요.
แล้วก็ไปถึง 11 โมงตอนเที่ยงคืนก็มี
토요일 날도 일하고.
แล้ววันเสาร์ก็ทำ
그렇게 한 4, 5년 하고 나니까
หลังจากทำมา 4-5 ปีแล้ว
너무 힘든 거예요.
เริ่มรู้ว่าเป็นงานที่เหนื่อยมาก
그러면서 생각했어요.
ตอนนั้นก็เริ่มคิดว่า
아, 내가 이거를 몇 년만 하고 끝날 게 아니니까
อ๋อการทำทางนี้นะการพยายามอย่างนี้นะครับพยายามไม่ใช่แค่มันไม่กี่ปีนะครับการพยายามอย่างนี้นะครับไม่ใช่จบง่ายๆนะครับมันมีหลายปีเลย
어떻게 하면
แล้วต้องทำยังไง
길게 할 수 있을까를 생각해 봤어요.
เพราะว่ามันทางนั้นมันยาวเกินไป
그래서 조금 이렇게 나한테 여유를 주고 내 컨디션을 생각하면서 이렇게 천천히 조금 긴 호흡으로 가는 거를 생각했어요.
เพราะฉะนั้นก็เริ่มหลังจากมีประสบการณ์นั้นเราก็เริ่มคิดสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็ ทำให้เปลี่ยนความคิดในการที่เดินทางยาวๆนั้นต้องเตรียมตัวอย่างไร
제가 성격이 엄청 급했어요.
ก็สำหรับดิฉันนะครับในประคำนะครับเป็นคนที่เติบโตรวดเร็วมาก
말이 빠르잖아요.
ก็เป็นคนพูดเร็วด้วย
지금 굉장히 천천히 하려고 노력하는 거예요.
ตอนนี้ก็กำลังแต่พยายามช้าที่สุดสำหรับดิฉันนะครับ
<laughs> 성격이 엄청 빨라서
ก็การพูดมันไวเกินนะครับ
못 기다려요. 기다리지 못해요.
เป็นคนที่มีนิสัยไวด้วยเพราะฉะนั้นการคอลอยนะครับไม่ค่อยไม่เป็นนะครับ
회사에서
ก็ในบริษัทนะครับ
직원들이 천천히 일하면
ถ้ามองพนักงานทำงานช้าๆนะครับ ก็ในใจนี่ก็จะระเบิด
<laughs> 빨리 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 <laughs> 마 니 사장님들 있죠 회사에 빨리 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 여기 <laughs>
เพราะฉะนั้นก็จะบอกทำเร็วๆ ก็ ทุกท่านก็ในโรงงานก็น่าจะเจอเท่าแกพูดคำว่า
근 데 저 는 일반적인 한국 사람이 빠르잖아요.
เร็วๆนะ ก็สำหรับคนเกาหลีนะครับปกติคือเป็นการทำไวน์นี่คือเป็นปกติของเขา
나는 더 빨라.
แต่สำหรับดิฉันนะครับไวกว่านั้นนี่
그래서 힘들어, 사람들이.
แต่ว่าสำหรับคนอื่นนะครับเหนื่อยนะครับถ้าทำอย่างนี้
그래서 처음에는 막 열심히 하다가 직원들이 빨리 못하니까 답답했는데
ก็ตอนแรกก็พยายามให้เขาทำไวแต่ว่ามองเขาทำช้าๆนะครับก็รู้สึกอึดอัดใจ
어느 순간 깨달았어요.
แต่ว่ามันมีช่วงนั้นนะครับทำให้เข้าใจ
나 혼자 이만큼 가 있어.
직원 여기 있고 나 혼자 이만큼 했어.
แล้ว ก็มีบางคนทำประมาณนี้บางคนก็ทำนิดเดียว
그래서 그런 말이 있어요. 빨리 가려면 혼자 가고
ก็ถ้ามีคำพูดอย่างนั้นนะครับถ้าเราทำไวแล้วก็ไปคนเดียวนะ
이렇게 좀 완벽하게 가려면 여럿이 천천히 가라는 얘기가 있어요. 완벽하게 더 많은 걸 이루려면.
ก็ถ้าเราอยากทำสิ่งเหล่านั้นให้สมบูรณ์แบบนะครับเราต้องทำช้าๆ
그래서 사람들하고 속도감을 좀 늦추는 연습을 했어요.
เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้คนอื่นนะครับให้ทำให้ได้สมบูรณ์แบบคือไม่ต้องไวมากนะครับอันนี้คือดิฉันพยายามทำตัวเองมาก
그러면서 이제 다른 사람들을 이해하는 게 조금 더 생겼죠.
ก็เริ่มเรียนรู้เรียนเข้าใจคนอื่นด้วย
그래서 이것도 속사람이 커지는 과정인 거예요.
นี่คือทำไมสามารถมองเรียนดูคนอื่นได้นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นโดยมนุษย์ภายในนะครับเริ่มเติบโต
그러니까 사람마다 다 다르잖아요.
แต่ว่าคนเรานะครับคือไม่เหมือนกันนะครับ
그러면 이 사람은 이게 장점이고 저 사람은 저게 장점이에요.
ก็บางคนก็มีข้อดีอย่างนั้นบางคนก็มีข้อเสียอย่างนั้นนะครับ
그러니까 사람마다 자기 속도감을 자기가 잘 알아야 돼요.
แต่ว่าคนเรานะครับแต่ละคนนะครับต้องเข้าใจมนุษย์เข้าใจตัวเองนะครับ
너무 빠른 사람은 조금 다른 사람의 초점에 맞춰서 늦출 필요가 있고,
คือสำหรับคนที่ทำไวๆนะครับเขาสามารถปรับตัวเองให้ช้านิดนึงเพื่อจะเข้าใจเข้ากับคนที่ช้าๆได้นะครับ
너무 느린 사람은
แต่สำหรับคนที่ช้านะครับ
이게 조금 게으른 거랑 연결될 수도 있거든요.
ก็สามารถพูดว่าเขาก็แบบขี้เกียจนะครับ
그러면은 두 가지 다 성경적이지 않은 거예요. 두 가지 다 너무 빠른 거랑 너무 느린 거랑 성경적이지 않다고.
ก็นิสัยทั้งสองคนนะครับคือแตกต่างกันนะครับ
잠언에도 있어요. 너무 이렇게 빠르게 선택하고 하면 일을 망칠 수 있다고 있어요.
ก็ในพระคำสุภาษิตนะครับบอกชัดเจนถ้าเราทำอะไรที่ไวๆก็เราก็สามารถล้มเหลวไวเหมือนกัน
너무 느리면, 게으르면 가난하게 산대요.
แต่ว่าไอ้คำนั้นนะครับถ้าเราช้าหมายความมาคือถ้าเราขี้เกียจนะครับเราก็จนเหมือนกัน
그러니까 그걸 잘 조절해서 자기 어떤 기질인, 타고난 기질이나 성향이나 이런 걸 잘 이해하는 게 중요해요.
ก็สิ่งที่สำคัญนะครับคือเราพยายามเข้าใจนิสัยของตัวเองนะครับ
그래서 이걸 잘 조절해서 많은 사람들하고 많은 일을 할 수 있게 성장해야 되는 거예요.
ก็เพื่อให้สถาปนาตัวเองเติบโตได้นะครับคือเราเรียนปรับปรุงตัวเองเพื่อให้มองดูคนภายนอกนะครับ
저는 원래 이렇게 말할 때 대본이 없어요.
이렇게 쓴 거, 스크립트처럼.
ก็สำหรับดิฉันนะเวลาที่พูดนะครับมันไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้พูดไปเรื่อยๆ
그래서 아무 말이나 생각나는 대로 하니까 이해해 주세요. <laughs>
เป็นคนที่คิดได้เสมอคิดเยอะก็ไม่ใช่ มีไอเดียมาเรื่อยๆนะครับ
그래서 요즘에 제가 느끼는 건
ก็การที่ทำให้ ตอนนี้ทำให้เรียนรู้แบบช้าลงนะครับ
저한테는 지금이 인내하는 시간.
ก็พอที่ให้เรียนรู้ตัวเองได้เรียนรู้แบบมองคนอื่นแบบช้าลงนั้นคือข้างในนะครับคือมีความอดทน
아까 남편이 얘기했잖아요.
ก็เมื่อกี้สามีได้พูดว่าอย่างนี้นะครับ
요 즘에도 싸워요.
ก็ตอนนี้ก็กำลังทะเลาะกันบางก็มีนะครับ
우리가 타고난 성향, 타고난 기질, MBTI 아세요? MBTI? MBTI 이렇게 테스트, 기질 테스트.
ก็ในวิธีการนั้นมันมี OPF อะไรที่สำหรับเทสนิสัยของเรานะครับ
완전 달라요.
เราสองคนนะครับคือมีนิสัยต่างกัน
여 기는 좀 이렇게 천천히
เลย ก็สามีนะครับเป็นคนที่ช้านะครับ
<laughs> 말도 느리잖아요.
ก็บอกได้เลยคือช้ามาก
나는
แต่สำหรับดิฉันนะครับ
빨리 빨리 빨리
เป็นคนที่ไวเลยนะครับ
이렇게 막 많이 싸우는데
เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ให้ทะเลาะกันบ่อย
요즘은 예전보다 좀 덜 싸우고
แต่ว่าตอนนี้นะครับการทะเลาะกันนะครับก็จะน้อยลงมากเมื่อก่อน
싸우는 주제가 좀 달라졌죠.
แล้วการทะเลาะกันนะครับคือเปลี่ยนรูปแบบนะครับ
근데 건강한 싸움은 좋은 거예요.
แต่ถ้าเราทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
그냥 포기하면 안 싸워요.
ถ้าเราอย่างนั้นนะครับแป๊บเดียวทำให้เราทิ้งแล้วเราก็ไม่ทะเลาะกันอีกได้
말씀 안에서
ในพระคำของพระเจ้านะครับ
더 좋아지려고 하니까
ถ้ายิ่งดีขึ้นนะครับ
더 드러나는 거예요, 문제가.
ก็ถ้าเรายิ่งเติบโตขึ้นนะครับเราก็ยิ่งเจอปัญหามากขึ้น
그래서 쉽진 않아요, 과정이.
ก็การที่ช่วงเวลาที่เติบโตนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับ
그래서 확 싸우고
เพราะฉะนั้นก็เราก็จะมีการทะเลาะกันบ้าง
각자 생각하는 거예요.
การที่เราทะเลาะกันนะครับคือไม่ใช่อะไรนะครับคือความคิดแต่ละคนมันแตกต่างกันคือเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
뭐가 문제일까?
คืออันนั้นคืออะไรนะครับปัญหานั้น
내 안에 이런 게 아직 안 고쳐졌네.
หมายความมาคือข้างในของเรานะครับมันมีสิ่งที่เรายังไม่ได้ปรับปรุงมันนะครับ
그래서 그걸 발견하고
แต่ว่าถ้าสิ่งเหล่านั้นนะครับเริ่มสถาปนาขึ้น
생각을 좀 다른 방향으로 돌리려고 노력하고 있는데
แต่ถ้าเราพยายามเปลี่ยนความคิดมุมมองของเราให้ดีขึ้น
저분이나
สำหรับสามีดิฉันนะครับ
저나
สำหรับและฉัน
우리가 하는 얘기들이
เพราะนั้นตอนนี้ก็สิ่งที่เราคุยกันนะครับ
우리가 다 돼서 하는 게 아니고
คือไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นนะครับ
우리도 그렇게 살려고 노력한다는 걸로 봐주시면 될 것 같아요.
ก็
우리도 그렇게 살려고 한다. 우리가 다 돼서 말하는 게 아니라 우리가 말하는 것처럼 우리도 살려고 노력하는 중이다.
คือเราจะคุยกับว่าเราต้องใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรนะครับ
그러니까 여러분들도 각자의 문제나
ก็ถ้าเรามีปัญหาส่วนตัวนะครับ
각자의 변화돼야 되는 그런 부분들이 있을 거예요.
อาจจะมีพี่น้องตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่เราอยากแสดงออกมา
그걸 잘 찾아서
ถ้าเราแสวงหาสิ่งเหล่านั้นนะครับ
계속 성장하고
คือเราสามารถเห็นแล้วเราก็สามารถทำให้ตัวเองเติบโตได้
발전했으면 좋겠어요.
แล้วก็ทำให้ สถาปนา ขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
예를 들어서
ตัวอย่างเช่นนะครับ
내가 재정이 너무 어려우면
ถ้าด้านเงินทองของเรานะครับมีปัญหานะครับ
그 부분은 내가 자유롭지 못하게 되는 거예요.
เพราะฉะนั้นก็ส่วนมากนะครับเราใช้ชีวิตให้แบบ ให้ไปราบง่ายไม่ได้นะครับ
내가 몸이 아프면
เช่นถ้าเราป่วยนะครับ
그 부분은 자유롭지 못해요.
ถ้าเราป่วยนะครับเราก็สิ่งเหล่านั้นนะครับมัน ทำให้การดำเนินชีวิตของเรานะครับมันไปง่ายไม่ได้
내가 사람들하고 관계가 안 좋으면
ถ้าเรามองไปคนอื่นนะครับในแนวไม่ดีนะครับ
그 부분은 또 자유롭지 못해요.
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ชีวิตกับเขาไม่ได้
말씀이 우리를 자유케 한다고 하잖아요, 성경에.
ก็ในพระคำนะครับก็ได้สอนเรานะครับ
제가 느끼는 거는
ก็ความรู้สึกของเรานะครับ
내 안에서 교정돼야 될 부분,
คือมันต้องมีสิ่งที่อยู่ในภายในของเรานะครับต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง
그게 고쳐지면
ถ้าเราซ้อมเปลี่ยนแปลงสิ่งภายในนะครับ
그 부분만큼 자유해지는 거예요.
อันนั้นนะครับก็จะทำอันนั้นก็จะเริ่มเดินโดย ภายในของที่มนุษย์ข้างในของเรานะครับเมื่อเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเขาก็เริ่ม สภาพ มันก็จะดีขึ้นนะครับ
아 까 설교했던 거랑 거의 비슷한 맥락인 거죠.
ก็เป็น ที่คล้ายๆที่สามีของฉันอธิบายไปเมื่อกี้
마지막으로 한 가지만 말씀드릴게요. 마지막으로 한 가지만 말씀드릴게요.
ก็จะพูดคำสุดท้ายนะครับ
잠깐 까먹었네. <laughs> 잠깐만. 되게 중요한 얘기였는데. 우리가 성경에 염려하지 말라고 하잖아요.
ก็เรื่องนั้นนะครับคือเราไม่ต้องพยายามบังคับตัวเองในพระคำของพระเจ้า
근데 고민하는 거랑 염려하는 거랑은 좀 달라요.
ก็การที่
고민, thinking on the about food, source of problem, we thinking on to solve the problem. Worry and
ก็คำกังวลนะครับกังวล
Worry, 그러니까 염려, worry는 염려는 염려. 어떡하지? What can I do?
เป็นห่วงกับกังวลนะครับ
그거는 뭐냐면 답이 없어요. There is no solution.
คือคำกังวลกับห่วงนะครับไม่มีคำตอบเช่นเดียวกันนะครับ
얘기를 들어서
ตัวอย่างเช่น
대한민국에 살고 있잖아요.
ตอนนี้เราอยู่ในเกาหลีนะครับ
전쟁 나서 죽으면 어떡하지?
ถ้าสงครามเกิดขึ้นนะครับเราต้องทำยังไง
그런 거 우리가 어떻게 못해요. 기도하면 되는데 어떻게 못해요, 우리가.
ถ้าเกิดขึ้นนะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็สิ่งที่เราทำได้คือต้องอธิษฐาน
그러니까 그런 건 하지 말라고.
เพราะนั้นไม่ต้องให้เรากังวลเรื่องเหล่านั้นนะครับ
그러니까 우리가 해결할 수 없는 게 염려예요.
ก็ไม่ต้องไปกังวลสิ่งที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้
근데 고민은
เพราะนั้นการที่เราห่วงหรือกังวลนั้นนะครับ
우리가 생각해서 이렇게 방법을 찾을 수 있는 게 고민이에요.
หรือเราคิดแล้วความกังวลนะครับความกังวลนะครับเมื่อเราคิดแล้วเราก็แสวงหาคำตอบนะครับ
예를 들어서
เช่นตัวอย่างนะครับ
일을 할 때
เมื่อเราทำงานนะครับ
어떻게 하면 조금 더 잘할 수 있을까?
เราก็กังวลว่าเราต้องทำงานนี้ยังไงเพื่อให้ดีขึ้น
우리가 어떤 사람하고 문제가 생겼을 때
ถ้าเรามีปัญหากับบางคนนะครับ
어떻게 하면 이게 잘 해결될 수 있을까?
เราเริ่มกังวลเราคิดหาวิธีในการทำยังไงเพื่อให้เราสามารถเข้ากับเขาได้
이런 건 고민이에요.
อันนี้เราเรียกว่าภูมินหรือว่ากังวลนะครับ
이런 걸 하면
ถ้าเรามีสิ่งเหล่านั้นนะครับ
성령님이 인도해 주세요. 알려주세요.
คือเราแค่ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทรงนำเรา
염려는
ถ้าเราเป็นห่วงนะครับ
성령 인도를 받을 수가 없어요.
ความเป็นห่วงนะครับพระเจ้าทรงนำไม่ได้
그래서 성경에 염려하지 말라고 한 것 같아요.
เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าบอกว่าอยากให้เราเป็นห่วงไปเลยนะครับ
그래서 우리가 세상을 살면서
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ชีวิตในโลกใบนี้นะครับ
우리가 해결할 수 없는 거는 하지 말고
เราไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขมันได้
우리가 고민해서 좀 해결하거나 좋은 방법이 생기는 거는 열심히 인도받고 기도하고
เพราะฉะนั้นเราก็กังวลสิ่งที่เราสามารถหาได้แล้วก็สามารถนี้ได้เราก็แค่อธิษฐานครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทรงเปิดเผยวิธีการแก้ไขครับ
그럼 삶이 실제적인 변화가 많이 일어날 거예요.
สิ่งเหล่านั้นนะครับก็จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากในชีวิตประจำวัน
그렇게 해서 풍성하고 행복한 신앙생활하면서 이 땅에서 천국을 누리셨으면 좋겠습니다.
เพราะฉะนั้นในโลกใบนี้นะครับก็สิ่งที่ดีงดงามที่สุดคือเราใช้ชีวิตให้มีความชื่นชมยินดีและความสุข
감사합니다.
ขอบคุณพระเจ้า
เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ